Was ist das? Oh, guck mal Radieschen an.
จุงการสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับอุ้มอีกแล้วค่ะกับคแมดอย Channel คแมสเรนสเองจ้า คลิปนี้นะคะอุ้มก็ยังอยู่ที่ประเทศเซอร์เบียเนาะ เมืองที่อุ้มจะพาทุกคนมาเที่ยวในวันนี้นะคะก็ชื่อว่าเมือง Novi Sad นะคะมีประชากรราวๆประมาณนะคะที่ว่าลงทะเบียนจริงๆนะคะก็เกือบ 300,000 คนค่ะ เมือง Novi Sad เนี่ยนะคะเพื่อนๆเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ2รองจากเมืองเบลกราดซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเซอร์เบียเลยนะคะ เมืองนี้นะคะเป็นเมือง เกิดของแฟนอุ้มเลยค่ะแกเกิดที่เมืองนี้เลยนะคะแล้วก็อย่างที่อุ้มเคยเล่าให้ฟังแกไปโตที่ประเทศเยอรมันค่ะเพื่อนๆ อุ้มนะคะเคยมาประเทศเซอร์เบียครั้งแรกเมื่อ ตอน 13 ปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่นับไม่ถ้วนแล้วค่ะเนาะ วันนี้อุ้มจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปเที่ยวตลาดสดในเมืองกันค่ะมีผักผลไม้ถูกจน อยากจะเหมาทั้งตลาดกลับไปอยู่เมืองไทยเลยค่ะเพื่อนๆอย่างเช่นนะคะหน้าสตรอเบอรี่ก็จะถูกมาก ชีสสดนะคะโยเกิร์ตสดคนที่นี่ส่วนมากเขาจะทำโยเกิร์ตทานกันเองค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะไปเลยจ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศคล้ายๆกับตลาดสดบ้านเราเลยค่ะ แต่ของถูกมาก <laughs> ย้ำนะคะว่าถูกมากเลยค่ะเพื่อนๆ สดๆนะคะ จากไร่จากสวนจากสวนหลังบ้านเลยค่ะ ส่วนมากคนที่นี่เขามี สวนเล็กๆนะคะ เขาก็จะ เหลือกินค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะมาตั้ง หน้าร้านอย่างนี้ค่ะ ขายของเนาะ บางวันก็มีคุณป้าคุณยายมายืนขายของค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ที่นี่วิถีชีวิตเป็นอะไรที่คลาสสิกน่ารักจริงๆค่ะเพื่อนๆ
Das sind aber schön.
อย่างตอนนี้นะคะ หน้ากากผ้าค่ะเพื่อนๆ เขียนติดป้ายไว้นะคะ ตรงนี้เลยว่า 100 ดินาค่ะเพื่อนๆ 100 ดินาก็จะประมาณนะคะ 1 ยูโรแลกได้ 117 ดินาค่ะ ตัวนี้ก็ตกประมาณ 20 บาทนิดๆค่ะ ราคาก็เท่าๆกับเมืองไทยเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนแผนกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นโซนของใช้นะคะเนาะ เช่นเห็นไหมคะ มีตะกร้าสวยๆ แล้วก็พวกกระดาษทิชชู่นะคะ แผนกตรงนี้เนาะ ของใช้นะคะ ที่ไม่ใช่ ของกินเนาะ ส่วนฝั่งนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นร้านขายขนมปังค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะเดินเลาะหาร้านเนาะ เพราะว่ามันมี 2 หรือ 3 ร้าน อุ้มไม่แน่ใจเพื่อนๆ แล้วมันจะมีร้านหนึ่งที่ลูกค้าเยอะมากเลยเห็นไหมคะ อุ้มไม่แน่ใจว่าครั้งที่แล้ว นี่ไงร้านนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คนเยอะมาก นี่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงปลายเดือนธันวาคมค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็เป็นช่วงฤดูหน้าหนาวอยู่นะคะเพื่อนๆ ช่วง นี้เนาะ วันนี้ก็ติด-2นะคะ ร้านนี้เลยค่ะ รอบก่อนๆก็ซื้อร้านนี้เหมือนกัน แต่ว่าอยากลองร้านใหม่ พอไม่อร่อยก็กลับมาซื้อร้านเดิมค่ะเพื่อนๆ คนเยอะค่ะร้านนี้ ร้านประจำเลย คนประชาชนที่นี่นะคะ เพื่อนๆเขาจะนิยมทานขนมปังขาวค่ะ แบบว่า <laughs> ขาวล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆ จะน้อยมากเลยนะคะ ที่มีขนมปังธัญพืชประมาณนี้ค่ะ ต่อมาก็เป็นแผนกชีสสดค่ะเพื่อนๆ คนที่นี่นะคะ อย่างที่บอกเขาจะนิยมนะคะ ทำชีสสดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โยเกิร์ตสดนะคะ เอาไว้ทานดื่มกับขนมปังหรือเอามาทาขนมปังนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะเพื่อนๆ น่าอร่อยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้มาเซอร์เบียนะคะ ต้องทานโยเกิร์ตสดนะคะ ไม่งั้นมาไม่ถึงเซอร์เบียค่ะเพื่อนๆ
Dobar dan.
Ciao, hallo.
Za doručak je nešto. Ali slani, slani.
Oh, so viel. Boah, da, nur Nasi Goreng. Der ist gut.
Taj slani. Neću da probam. Prvo to napunite.
Was ist das? This is auch Joghurt.
U Subotici nije.
อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตสดนะคะเพื่อนๆเขาก็จะแยกใส่แก้วอย่างนี้ค่ะ
Pa nije još sve, ali.
แม่ค้าคนสวยก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราอยากได้ชีสสดแนวไหนเนาะเค็มมากเค็มน้อยนะคะแบบเด้งดึงมากเด้งดึงน้อยแล้วแต่ค่ะเขาก็จะให้เราชิมก่อนประจำเลยเห็นไหมคะก็จะเป็นสดๆอย่างนี้ละค่ะ ส่วนอย่างนี้นะคะก็จะเป็นมีใส่พริกมีใส่น้ำมันออลีฟแล้วก็อันนี้ก็เป็นแคบหมูนะคะแคบหมูงานแต่งขอบอกว่าอร่อยเหมือนงานแต่งบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเงินเยอะมากเลยนะคะแม่ค้าร้านนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันไหนนะคะอุ้มมีโอกาสว่างๆเนาะเดี๋ยวอุ้มจะพาเพื่อนๆไปเดินในเมืองกันค่ะอันที่จริงอุ้มทำไว้หลายคลิปแล้วนะคะแต่ว่า ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะทำ YouTube นะคะคลิปก็จะเป็นแบบมั่วๆตัวๆเนาะแต่เดี๋ยวเอาไว้วันไหนว่างๆนะคะเดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปเที่ยวในเมืองนะคะเพราะที่นี่ เขามีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะมีป้อมปราการค่ะเนาะมีสะพาน ข้ามแม่น้ำดานูบนะคะหรือที่นี่เขาเรียกแม่น้ำโดเนาเนาะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปเที่ยวในเมืองนะคะรับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบแล้วก็หลงไหลในประเทศเซอร์เบียหรือและหลงไหลในเมือง Novi Sad อย่างแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ ส่วนไข่มักตัวนี้นะคะที่อยู่ใน แบบกล่องใสๆสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะขอบอกว่าอร่อยมันมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้คือก่อนที่มันจะเป็นเนยนะคะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยค่ะอันนี้เราก็เอาไปทากินกับขนมปัง อร่อยหวานๆมันๆค่ะเพื่อนๆขอบอกว่าต้องลองนะคะถ้ามาเซอร์เบียเนาะ
Sag alle Verkäuferinnen, ihre Waren ist gut. Für Papa auch halbes Kilo, oder? Ja.
โอเคต่อมาก็เป็นแผนก เขาเรียกอะไรเนาะบ้านเรา เป็นพวกแฮมอะค่ะเพื่อนๆที่เขาเอาไปรมควันเป็นไส้กรอกอะเนาะแต่ว่าเป็นสไตล์ของคนเซอร์เบียค่ะเพื่อนๆแนวบาลข่านเนาะ ก็ร้านนี้มีแคบหมูอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆขอบอกว่ากินกับส้มตำนะคะฟินฟินฟินและก็ฟินเหมือนอยู่เมืองไทยเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นแคบหมูงานแต่งที่เรากินสมัยเด็กๆเนาะถ้ามาที่เซอร์เบียนะอุ้มจะมีความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเลยค่ะเพื่อนๆเพราะ ของกินหลายๆอย่างนะคะมันจะคล้ายๆกับการกินวัฒนธรรมการกินของเมืองไทยเลยค่ะเพื่อนๆ
Pa jednu kobasicu da probamo, ako je dobro, ćemo više. A koliko to može da stoji?
แฟนอุ้มแกพูดภาษาเซอร์เบียนภาษาเซอร์บิชอยู่นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆเนาะแกพูดฮังการีก็ได้ด้วยนะคะ แฟนอุ้มเนาะตอนนี้ก็กำลัง ซื้อของไปฝากคุณพ่อปู่ค่ะ ต่อมาก็เป็นแผนกผักสดค่ะเพื่อนๆ มันดีต่อใจมากเลยค่ะมาแผนกนี้นะคะ ของสดนะคะ เม็ดถั่วนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะที่นี่ชอบ ขอบอกนะคะว่าของ 5 บาท 10 บาท 15 บาท ซื้อได้เหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้มมีความฟินนะคะว่าเดินอยู่ตลาดสดแถวบ้านเลยค่ะเพื่อนๆที่เมืองไทยเนาะเนี่ยค่ะของแบบ หลายอย่างนะคะ จะมีความลักษณะคล้ายๆเมืองไทยเลยค่ะเนาะ
Ja. Ja? Oh. Oh, guck mal, Radieschen an.
เราได้ของครบแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับอาหารเช้าเนาะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้าที่บ้านคุณลุงกันเลยนะคะ เป็นบ้านคุณลุงที่ เคยเลี้ยงแฟนอุ้มมาตอนเล็กๆนะคะ ไปเลยค่ะ ตามคุณโอมาคนนี้ไปได้เลยค่ะ
Liebling, Oma komm. Oma komm.
Ich muss aber meine Schuhe aus.
ถึงแล้วอุ้มก็แกะใส่จานเลยนะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ มี radish มีพริกเผ็ดนะคะ ก็มีชีส มีไข่หมักที่อุ้มซื้อมา ที่สาซื้อมาเนาะ ขนมปังก็ต้องเป็นขนมปังขาวเลยค่ะ อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากนะคะ ก็บอกมีแตงกวาสดๆนะคะ มีต้นหอม คนที่นี่เขาจะทานอาหารเช้าประมาณแค่นี้นะคะเพื่อนๆแต่ขอบอกว่าอร่อยมากติดใจนะคะ ใครมาต้องลองค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ ชีสสดนุ่มๆนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย
Frühstücken. Ta više nema. Vidi, njen odmah sve filmuje.
ต่อไปเราก็จะไปบ้านคุณพ่อปู่กันค่ะ ขับรถประมาณ เกือบ 30 นาทีค่ะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ ไปเยี่ยมซุกี้กันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ
Što Mišika?
Kaži. O, još imaš stvar.
นี่ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าซุกี้ไม่เห็นออกมารับ <laughs> เราเลย ไม่รู้ไปหมกอยู่ตรงไหน ยานี่ไงคะมาแล้วหมาน้อยซุกี้นะคะ ดีใจใหญ่เลยไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันค่ะ คุณพ่อปู่ค่ะ แฟนอุ้มต้องเอาอันนี้นะคะ ที่เลื่อยไม้มาคืนคุณพ่อเนาะ เพราะว่าเอาไปตัดฟืนวันก่อน แล้วเราก็ทานอาหารกับครอบครัว คุณ แม่ย่านะคะ แม่ย่าคนใหม่เนาะ ก็เขาพาลูกสาวมาเปิดตัวค่ะวันนี้ แล้วก็มีหลานอีก2คนค่ะ น่ารักค่ะ ครอบครัวนี้เนาะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นอาหารแบบพื้นเมืองของคนเซอร์เบียนะคะเพื่อนๆ ก็อุ้มไม่มีโอกาสได้ถ่ายค่ะ อุ้มลืมเพื่อนๆ อุ้มมัวแต่หิวค่ะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเนาะ เดี๋ยวอุ้มจะจัดการทำคลิปเกี่ยวกับแนวการกินของคนเซอร์เบียให้เพื่อนๆเลยนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ เผื่อมีโอกาสได้มาเที่ยวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ กลับบ้านกันค่ะเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการทุกการติดตามการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ แฮปปี้กันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ